สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เรามาดูก่อนในเรื่องแรกคือว่าการปรับแนวคิดเนี่ยผมจะมีอยู่สามเมนูนะฮะ เป็นเมนู เอ หนึ่ง เอ สอง และก็ เอ สาม ก่อนอื่นผมแนะนำตัวก่อนผมสุทธิพงศ์นะครับ ตอนนี้เราจะมาขยายความคิดแล้วก็มาปรับแนวคิดให้ตรงกันก่อน ผมในเรื่องนี้จะมีบอกว่าถูกแนวคิดแต่ผิดแนวปฏิบัติ ลองดูนะครับว่าจะเห็นด้วยตรงกับผมไหม แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของสาเหตุของความล้มเหลว การทำงานธุรกิจของเราบนแผนธุรกิจของคนอื่น เนี่ยนะครับจะเป็นสามเรื่องที่เราจะมาคุยกัน ก่อนอื่นถามก่อนว่าเราจำเป็นต้องปรับแนวคิดด้วยเหรอ เพราะว่าแนวคิดเดิมเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้ว เป็นสิบปีแล้วสำหรับคนทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ผมเคยเข้าไปนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปฟังแล้วก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆเลย หลังจากนั้นเนี่ย ผมเองก็ผ่านมาหลายปีนะฮะ ทำบ้างไม่ทำบ้าง ปรากฏว่าแนวทางในการพัฒนาไม่สูงนะครับ นอกจากมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแผนผลประโยชน์ แล้วก็การ motivate ต่างๆนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าณวันนี้เนี่ยเขายังใช้ของเดิมอยู่ แล้วผมจะมาปรับทำไม ในเมื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่าของเดิมก็ให้ทำตามผู้นำไปก็ดีอยู่แล้ว ผมเองก็โดนว่ามาแบบนี้เหมือนกันนะครับ คราวนี้วิธีการทำงานณปัจจุบันเนี่ยมันเหมาะสมกับเราไหม ตอนนี้คนรุ่นใหม่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แนวโน้มในการทำมาหากิน ซึ่งก็ไม่ต้องการเป็นลูกจ้างอยู่ดีนะฮะ เพียงแต่ว่าเข้าไปในโลกธุรกิจออนไลน์ทีไรเป็นเป็นแมงเม่าทุกทีเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้องๆที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจ ไม่ได้ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านการค้า ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านการขายนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องฝึกใหม่หมด คราวนี้ในช่วงการฝึกเนี่ย มันก็จะถูกการสอน เมื่อถูกการสอนก็ต้องมีความเชื่อ เพราะฉะนั้นความเชื่อจะต้องถูกโน้มน้าวไปในทิศทางเดิมกันโดยตลอด ทุกคนออกมาไม่ได้หมด ผมถึงจำเป็นต้องบอกว่า ออกมาเถอะจากแนวคิดเดิมมาคุยกับผมใหม่นะครับ มาสู่แนวคิดใหม่ คราวนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าคนที่มีแนวคิดไม่เหมือนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ เพราะว่าความถนัดและก็ศักยภาพของแต่ละคนเนี่ย บางคนเหมาะที่จะทำงานในภาคสนามในลักษณะของวิธีการเดิมนะครับ คือการจำหน่าย การบริการ แล้วก็การชวนคนมาเป็นเครือข่ายนักขาย เขาก็ยังถนัดอยู่อย่างนั้นดิ เขาก็ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ผมจึงบอกว่า แนวเดิมก็ดีนะครับ ถ้าเหมาะกับเขา จะคิดต่างกันก็ได้ไม่เป็นไร ต่างกับผมอีกแนวหนึ่งเลยก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยเราต้องการที่จะต่อท่อรับเงินกับบริษัท มันต้องมีการระดมนะครับ ระดมให้เกิด รายได้เข้าบริษัทนะครับ ไม่ได้ระดมทุนนะ ระดมให้เกิดรายได้เข้าบริษัท คราวนี้เมื่อเกิดมีเงินหมุนเวียนแล้วเนี่ย เราจะได้เปรียบในแง่ไหน ในแง่ที่ว่าบริษัทเป็นแหล่งเงินของเรา และเรามีวิธีการในการต่อท่อรับเงินกับบริษัทต่างหากครับ เพราะฉะนั้นแนวคิดที่ผมชวนกันมาตรงนี้จะเป็นเรื่องของการชวนกันมาตั้งเป็นองค์กรเลยนะฮะ เป็นเครือข่าย เป็นองค์กร เป็นเครือข่ายของกิจการออนไลน์เลยนะครับ แต่ว่าเรามีลักษณะการทำงานเฉพาะตัว เพราะว่าเราสร้างเครื่องมือของเราขึ้นมาเองนะครับ แล้วแนวคิดเนี่ยจะเป็นแนวคิดที่ต่างจากคนอื่นเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยในพื้นวิชาเครือข่ายเนี่ยเราแน่นปึกนะครับ แต่เราไม่แสดงออก เพราะถ้าเกิดเราแสดงออกเนี่ยทั้งแรงต้านแรงเสียดทานนะครับ จะมาเยอะมากเลย คราวนี้ก็มาดูสิครับว่า เราจะปรับอะไรบ้างล่ะ แล้วปรับแล้วได้อะไร